สวัสดีครับ มาพบกับผม Baiball caladium นะครับ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดอ่าเดือนพฤษภาใช่ไหม เมษาพฤษภามิถุนามิถุนาเนาะนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันราคาน่ารักต้นสวยๆเลยครับ ต้นใหญ่ไซส์โตนะครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันเนาะว่ามีอะไรบ้างวันนี้ เดี๋ยวพามาชมนะครับ มีหลากหลายให้เลือกเลย วันนี้จะมีแบ่งจัดโปรสามต้นร้อยให้ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะมีต้นอะไรบ้างที่สามารถแบ่งให้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูอ่าสามต้นแรกกันว่ามีอะไรบ้างเนาะมาดูต้นนี้กันเลยนะครับ เริ่มด้วยจากนี่เพชรสุวรรณโชตินะครับด่างน้อยเอามา ผมจัดโปรให้แค่สองเซตนะสามต้นร้อยที่มีติดด่างแบบนี้นะครับ แล้วมาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนะครับ นี่ธาตุบางแก้วนะครับ นี่เป็นธาตุบางแก้ว อีกอันนึงเอาอะไรดีเอามาดูต้นนี้ต้นนี้นะครับ เป็นอ่าไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะสุวรรณภูมิไม้แดงอ่ะให้ไม้แดงไปต้นหนึ่งนะครับ นี่สามต้นนี้นะครับ นี่ใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้ครับ แบ่งปันราคาน่ารักไปเนาะนะครับ อันนี้เป็นสุวรรณภูมิในเพชรสุวรรณโชตินะครับ เป็นแรปีหกสามเนาะสิบสามตัวเทพนะครับ นี่มีติดด่างมาทุกใบเลยนะ ติดด่างมาทุกใบเลย ใครเร็วคนนั้นได้นี่ก็เป็นธาตุบางแก้วครับธาตุบางแก้ว ไม้สิบสาม rare item ปีหกสามเหมือนกันนะครับ ต้นนี้แต่ไม่กัดสีเนาะเขาไม่กัดสีมานะครับสามต้นนี้ใครสนใจนะ ผมแบ่งอยู่ที่ร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวเท่านั้น ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับ นี่ มาดูอีกสักเซตนะครับ อีกสักหนึ่งเซตเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ธาตุบางแก้วอ่าไปอีกหนึ่งต้นมาอ่าธาตุบางแก้ว เดี๋ยวนะนี่นี่ธาตุบางแก้วเดี๋ยวให้ธาตุบางแก้วต้นหนึ่งนี่สวยๆธาตุบางแก้วนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อุ้ยมันฉวยอ่ะอ่ะเพชรสุวรรณโชตินี่เพชรสุวรรณโชติติดด่างมานิดนึงอ่ะเดี๋ยวน้อยใจกันว่าเอ๊ะทำไมผมไม่ได้ไม้ด่างเลยอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ นี่เอาอีกต้นนึงเอาต้นอะไรดี ไม้กับสีสวยๆนะเอ้าให้ณเมืองนนท์สายรุ้นสายลุ้นด่างมา ไม่ด่างก็สวยครับ ออกสีแดงโทนชมพูมา เซตนี้ผมให้อยู่นะครับร้อยเดียวเหมือนกันนะครับ มีเพชรสุวรรณโชติเนาะติดด่างน้อยนะครับ เป็นตัวด่างน้อยนะนะครับ เป็นตัวด่างน้อยแล้วก็ธาตุบางแก้วอีกหนึ่งต้น แล้วก็อันนี้เป็นณเมืองนนท์นะครับอันนี้เป็นณเมืองนนท์ต้นอ่าเซตนี้ผมให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะครับ มาจัดไม้ให้ราคาน่ารักสองเซตนะครับ นี่ที่เหลือนะครับ ก็จะมีอ่าราคาหลากหลายกันไปนะครับอ่าราคาหลากหลายเนาะแต่ว่า ราคาแบ่งปันน่ารักเช่นกันนะครับ ราคาแบ่งปันน่ารักเช่นกัน อันนี้แบ่งปันสำหรับคนที่ <laughs> ติดตามนะครับ ติดตามสวน Baiball caladium ใครที่ติดตามสวน Baiball caladium ไว้อยู่นะครับ จะได้นะครับ จะเห็นก่อนจะได้ก่อนเสมอเนาะอ่าให้สำหรับคนที่ติดตามไว้อ้าวเดี๋ยวผมจัดให้อีกสักเซตหนึ่งเผื่อมีคนอ่า น่าจะ เอฟ ซี เยอะอยู่นะครับเอฟ ซี น่าจะพอมีเยอะอยู่อ้าว มา ให้อีกสักต้นหนึ่งดีไหมเอา มาให้อีกสักเซตหนึ่งอ่ะผมให้สามเซตนะผมให้สามเซตนะเดี๋ยวอ่ะเพชรสุวรรณในโชติหนึ่งอ่ะ อ่ามาเอาต้นไหนดีอ่ะธาตุบางแก้วอีกหนึ่งมา สักสามคน นี่ ธาตุบางแก้วอีกต้นหนึ่งเอาอะไรดีนะนะครับอีกต้นหนึ่งอ้าว อีกต้นหนึ่งต้องเรียกกับเลือกเนาะไม่ใช่เรียกนะครับ เลือก กัดสีสวยๆหน่อยอ่ะ นี่ พระนารายณ์มา นี่พระนารายณ์ต้องมีแดงติดมาหน่อยอ่ะนี่ครับเป็นต้นนี้นะครับเป็นเซตที่สามนะครับมีพระนารายณ์มาหนึ่งนะครับธาตุบางแก้วอีกหนึ่งแล้วก็เพชรสุวรรณในโชติที่ติดด่างมาทุกต้นเลย นะครับที่ให้ไปทุกต้นคือติดด่างหมดเลยนะครับ เซตนี้ผมให้หนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะครับมาสรุปมีให้อยู่สามเซตนะครับมีหนึ่ง สอง สามนะครับเนี่ยผมก็จะหยิบวางไว้ที่เดิมเนาะนะครับน่าจะจำได้อยู่เดี๋ยวผม ไว้ใกล้ๆกันนะครับเป็นเซตใกล้ๆกันเนาะนี่จะมีอยู่ทั้งหมดสามเซตนะครับที่มาแบ่งปันราคาน่ารักเนาะ นะครับ มาที่เหลือเรามาดูกันว่ามีอะไรแบ่งปันราคาน่ารักกันบ้างครับราคาไม่แรงเนาะราคาจับต้องได้นะครับนี่มาดูต้นแรกกันเลยดีกว่านะครับ ต้นแรกจะเป็นศิราหุ้มทอง นี่ ต้นสวยๆนะครับนี่แล้วก็ติดด่างทองมาด้วยนะติดด่างทองมาด้วยนะครับ นี่สวยๆ หากใครสนใจนะครับศิราหุ้มทองต้นนี้เนาะฟอร์มอ่า สี่ใบนะครับฟอร์มสี่ใบต้นนี้นะครับใครสนใจ สามารถทักทายเข้ามาได้อันนี้ให้อยู่ที่ร้อยเดียวนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับศิลาหุ้มทองนะ นี่ต้นใหญ่ไซส์โตแล้วนะครับศิราหุ้มทอง ไม้แรปีหก สามนะครับ นี่มาดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ติดด่างมานิดนึงเหมือนกันฟอร์มสี่ใบนะครับมันไม่ใช่ศิลาหุ้มทองหน้าปกตินะ อันนี้เป็นเป็นศิลาหุ้มทองที่ผมผ่าจากตัวด่างนะครับแล้วมันด่างไม่จัดจ้านนะครับนี่พี่เห็นไหมต้นที่สองนี่จะด่างด่างค่อนข้างชัดกว่าจะออกมาทางขอบใบเลยนะนี่เห็นไหมเห็นชัดไหมนะครับยุคนี้ ต้องศิราหุ้มทองแผงด่างหรือไม่ก็เป็นศิลาหุ้มทองแผงป้ายเหลืองเท่านั้นครับ อ่าถ้าเป็นกระแสปีหกหกนะตอนนี้เนาะศิลาหุ้มทองกำลังมานะตอนนี้กำลังมาเลยแต่ว่าผมอ่ะ ตัวด่างแต่จัดก็มีนะครับ แต่ว่าไม่ได้ปล่อย <laughs> มีน้อยแล้ว ผมปล่อยไปเกือบหมดผมที่เหลือผมเก็บ ใครที่แบบว่าอยากเห็นตัวสวยๆนะ ย้อนกลับไปดูคลิปอ่าก่อนๆได้ครับ เพราะผมถ่ายรีวิวไปอยู่นะ แต่เป็นแบบรวมๆเนาะ อ่ะต้นนี้ผมให้อยู่ที่ร้อยหนึ่งเช่นกันนะครับ ศิราหุ้มทองนะครับ นี่ต้นใหญ่ไซส์โตแล้วนะ เอาไปอัพกระถางตั้งแม่ได้เลยครับ แล้วติดด่างมาด้วยนะ นี่ร้อยเดียวนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับ นี่มาดูต้นต่อไปนี่ เป็นไม้ที่ผม เข้าวงการใหม่ๆ แล้วผมซื้อแพง แพงมากๆ เพราะตอนนั้นน่ะ มันไหวแค่แค่ต้นนี้ครับ เพราะต้นที่ผม หยิบหยิบจับจับมาก่อนหน้านั้นน่ะ ราคาหลักหมื่นทั้งนั้น ต้นนี้ผมได้มายังจำได้เท่าทุกวันนี้เลย นี่ อ่าสองพันห้านะครับ ต้นนี้ผมได้มาสองพันห้าเนาะ ต้นแรกเลยที่เข้าสวนมานะครับ นี่ เป็นมนต์สวรรค์เนาะ เป็นไม้ออกโทนหน้าแดงๆ เม็ดแดงนะครับ มีเม็ดแดง เม็ดขาวกระจายทั่วใบเนาะ เป็นต้นกำเนิดของธาตุบางแก้วนะ มนต์สวรรค์เนี่ย และเป็นไม้ใบใหญ่สวยด้วยครับ นี่ เป็นไม้ทรงใบใหญ่ใบกลมสวยนะครับ นี่ใครชอบอันนี้ผมปล่อยอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ นี่ราคาน่ารักนะครับแปดสิบบาท ใครสนใจทักทายมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะคัดใหญ่ๆให้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะคัดใหญ่ๆสวยๆให้ก่อนนะครับ นี่มีให้เลือกชมหลากหลายอยู่ต้นละแปดสิบบาท อันนี้เป็นผู้ชายชนป้ายน้อยครับ ชายชนป้ายน้อย ใครสนใจนี้นี่ชายชนป้ายน้อยครับ ใครทักทายเข้ามาอันนี้ผมให้อยู่ที่หกสิบบาทนะ เอาราคาน่ารักครับ ไม่แพงมันป้ายน้อยครับ ราคาแบ่งปันน่ารักกันออกไปเนาะ นี่ใครสนใจหกสิบบาทครับสีเอ้ยไม่ใช่ อ่าชายชนนะครับ ชายชนครับมีชื่อว่าชายชนเนาะนี่หกสิบบาทพอนะครับ มาดูอีกต้นไหนกันต่อ มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ เอ๊ะมัน อะไรเนี่ย ป้ายหาย ป้ายเขาหายแต่ว่าสวยนะอ่ะ ต้นนี้แบ่งราคาน่ารักไปเลยแล้วกันครับ ใครสนใจเนาะ อันนี้ผมให้อยู่ที่อ่า เท่าไหร่ดี ผมให้อยู่ที่ ห้าสิบบาทพอเอาผมให้ห้าราคาห้าสิบบาท ราคาน่ารักกันไป ห้าสิบบาทนะครับ นี่ราคาแบ่งปันไปนะ ราคาแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับ ราคาไม่แพง มาดูต้นต่อไป ต้น อะไรกันดีเออมาดูทศกัณฐ์กันหน่อยไหม ทศกัณฐ์มันต้นใหญ่มากเลยนะ ทศกัณฐ์นี่เป็นไม้สูงใหญ่นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ เนี่ยแล้วมันกัดลายกัดสีแล้วด้วย เอาตัวนี้แล้วก็ดีกว่ามันค่อยสวย เอาเอาคัดสวยๆให้เลย นี่โอ้โห ใหญ่นะพี่บอกเลยทศกัณฐ์นี่เขาเป็นไม้ใหญ่นะครับใหญ่มากๆไป search ดูในเว็บได้ครับไม้เขาค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับบอกเลยว่าสูงใหญ่เป็นไม้ที่สูงใหญ่มากๆต้นนี้นะครับใครสนใจเนาะทศกัณฐ์ลายเขาจะชอบนะผมชอบลายเขาอะสวยมากครับต้นนี้ฟอร์มสามใบใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้ต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยไปอัพกระถางสิบกันต่อได้เลยครับต้นนี้นี่ลายเปิดมาเต็มแล้ว ใครสนใจนะผมแบ่งปันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะให้ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบผมเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหลือแค่นี้เลยเหลือแค่สามต้นนะนี่เหลือแค่สามต้นแค่นี้เลยนะครับ หากใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะทศกัณฐ์ต้นนี้จะสวยที่สุดอ่าต้นนี้ผมให้ร้อยห้าสิบแล้วกันอ่ะส่วนต้นอื่นนะต้นอื่น ต้นอื่นก็โอ้มันก็เปิดลายมาแล้วเอาไปเลี้ยงอีกสักหน่อยครับ รออีกสักหนึ่งใบนะรับรองเปิดมาเหมือนลายลายใบนี้เลยนะครับเห็นไหม ใบนี้เขาจะใกล้เคียงกับใบอื่นนี่ครับไปเลี้ยงอีกสัก สักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เดี๋ยวใบใหม่เขาก็เปิดมาเลยใครทักมาก่อนได้ใบนี้ก่อนนะครับทศกัณฐ์เพราะที่สวนก็ แทบไม่เหลือแล้วครับเป็นไม้ยอดฮิตอีกตัวหนึ่งเลย ซึ่งราคาแรง ผมจำได้เลยต้น baby size ประมาณเนี้ยนี่ เออนี่นี่ต้นนี้ต้องประมาณเนี้ยว่าต้นนี้ก็ยังใหญ่อยู่ดีที่ผมเจอใน ในเขาขายกันสองสามใบประมาณนี้ได้ ดีไม่ดีเล็กกว่านี้อีกนะครับทศกัณฐ์สมัยนั้นนะ ผมเห็นเขาขายแพงสุดตอนที่ว่ากระแสตีกลับมาช่วงไม้จีนเข้าอ่ะเขาขายกันอยู่ที่หกพันถึงหนึ่งหมื่นบาทแล้วแต่สวนนะครับนี่ บอกเลยว่าสมัยนั้นราคาแรงมากครับราคาแรงมากๆเลยนะณตอนนั้นนะครับทศกัณฐ์ มาดูต้นนี้กันครับต้นนี้จะเป็น อะไรเอ่ยพอนึกกันออกไหมต้นนี้จะเป็นราหูอมจันทร์นะครับ นี่เป็นไม้กระแสอีกตัวหนึ่งนะแต่ว่าเขาเป็นไม้เก่าเนาะ เขาจะอยู่ในตับไม้อ่าหน้าดำอ่ะ เขาเรียกตับอะไรผมไม่รู้ผมจำไม่ได้เป็นตับไม้ออกหน้าดำๆนะครับเขาเป็นไม้ดำเนาะราหูอมจันทร์นะครับเป็นอีกต้นหนึ่งที่ติดกระแสสวยมากอันนี้ต้นใหญ่ไซส์โตเลย ใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้ครับราหูอมจันทร์นะต้นนี้ผมแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นใหญ่ไซส์โตๆเลยอันนี้ราหูอมจันทร์นะครับ ราหูอมจันทร์ นี่ อาจจะไปเร็วนิดนึงนะเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปเนาะเพราะว่ามันเยอะหลากหลายต้นเนาะอันนี้เป็นเจ้าสาวครับนี่ เจ้าสาวนะครับต้นนี้จะยังไม่ป้ายมาเนาะนี่แต่ว่าเริ่มกัดสีนะมีแววป้ายอยู่ใครสนใจนี่ผมก็แบ่งอยู่ที่อ่าหกสิบบาทนะครับใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะหกสิบบาท เป็นอ่าเจ้าสาวนะครับเจ้าสาวแสนสวยนะครับ นี่มาดูต้นนี้กันต้นนี้จะเป็นยอดมงกุฎนะครับยอดมงกุฎนี่ ยอดมงกุฎเปิดด่างมาแล้วสวยๆนะครับเปิดด่างแล้วนะนี่สวยๆเลยด่างมาทุกใบนะครับ แต่ว่าจะเป็น อ่าตัวที่ จะบอกว่าไงไม่ใช่ด่างเทพเนาะนี่ครับถือว่าด่างกลางๆนะครับนี่ด่างกลางๆ ใครสนใจนะต้นนี้ผมแบ่งอยู่ที่ร้อยเดียวนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นยอดมงกุฎนะครับร้อยเดียว อ่ามาดูธาตุบางแก้วต้นนี้กันบ้าง อันนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนะครับตัวที่แบบว่า เขายังไม่กัดชมพูมาเนาะอันนี้ใครสนใจผมก็แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะ อ่าใครเอาสองต้นนะครับผมให้ร้อยหนึ่งนะธาตุบางแก้วนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวที่ยังไม่กัดชมพูมาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าต้นใหญ่ไซโตแล้วเห็นไหม เขาแบบว่าที่จริงเขาชมพูอยู่นะครับ แต่ว่ายังอาจจะยังไม่ถึงฟอร์มเขาเนาะไม้บางต้นอาจจะยังไม่ถึงฟอร์มไม่ถึงสีเขาเขาก็เลยไม่กัดชมพูมานะครับ นี่ มีอีกเยอะเลยมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับมันก็หลากหลายพันธุ์นะครับอาจจะอยู่หลากหลายมุมหลากหลายจุดมามาดู ต้นนี้กันบ้างชมพูทวีปนะครับ นี่ เอาใบเก่าทิ้งก่อน ชมพูทวีปนะครับฟอร์มสามใบหนึ่งหลอดนะครับหลอดไหมกลางมาแล้วฟอร์มสี่ใบแล้วกัน ต้นนี้นะครับชมพูทวีปนะครับใครสนใจนะต้นใหญ่ไซส์โตแล้วนะนี่ดูเม็ดสีได้ครับเม็ดสีเขากัดกลางใบมาแล้วครับ ไม่ใช่เล็กแล้วนะใครสนใจนี่ผม แบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อย อ่าเท่าไหร่ดีให้หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทแล้วกันอ่ะราคาน่ารักครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะครับ นี่มาดูโอ้ยต้นนี้สวยมาก <laughs> พอดี อ่าเมื่อวานนะครับใครใครที่ได้ดูคลิปเนาะที่ผมอัพไปล่าสุดเนาะสองคลิปล่าสุดนะผมเพิ่งจัดสวนเสร็จใหม่ๆเนาะก็คัดไม้แยกมุมไม้มุมนู้นมุมนี้เนาะมาไว้ด้วยกันนะครับคัดไซส์ไม้ครับแยกไซส์ไม้ไม้จะได้แบบเป็นฟอร์มสวยเนาะผมก็คัดแยกออก อันนี้จะเป็นธาตุบางแก้วครับฟอร์มสามใบต้นใหญ่ไซส์สวยเลยนะครับดูสิชมพูจัดจ้านมากใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ครับผมทำคลิปรีวิวไปหลายรอบแล้วแหละนะครับผมยังแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยอ่าหกสิบบาทนะ นี่ร้อยหกสิบบาทให้ร้อยหกสิบบาทนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับนี่ ขอดูรูปขอดูวิดีโอสั้นเพิ่มเติมกันได้ครับนี่ อันนี้เป็น อะไรเนาะอันนี้ อันนี้น่าจะอันนี้เป็นลูกไม้ครับนี่ไม่ใช่น่าจะเป็นอันนี้เป็นลูกไม้นะครับหน้าแดงๆเม็ดขาวๆเนาะ นี่สวยนะนะครับสวยนะใครที่ไม่ได้ซีเรียสนะครับหรือว่าไม่ได้ fix เรื่องชื่ออะไรมากเนาะเน้นความสวยเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่สวยมากๆอันนี้เป็นลูกไม้ครับใครสนใจนี่โอ้ยต้นใหญ่มากพี่ไปอัพสิบก็ล้นนะครับต้นนี้ผมให้อยู่ที่ อ่าเท่าไหร่ดี ผมให้แค่ ร้อยเดียวอ่ะต้นใหญ่มากครับร้อยเดียวนะครับใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้ นี่มีให้เลือกอีกหลากหลายนะครับมีให้เลือกหลากหลายมากเดี๋ยวผมทำคลิปประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวมากๆเลยกว่ามันยาวนะครับอาจจะพูดเร็วอาจจะกระชับนิดนึงเนาะเพราะว่าผมกลัวคลิปยาวเดี๋ยวกลัวพี่พี่ๆเพื่อนๆเบื่อกันมันไม่เหมือนกับมาแบบชมไม้เนาะมันมันไม่เหมือนกับมาชมไม้แต่ก็คล้ายๆมาชมไม้แหละว่ามีไม้หน้าประเภทไหนกันบ้างเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาพูดคุยมาอ่าสนับสนุนหรือมา เอฟ ไม้กับสวนทางสวน Baiball caladium นะครับ ยังไงฝากสวน Baiball caladium ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวน Baiball caladium กันด้วยนะครับมีมาให้เลือกชมหลากหลายเลยนะครับยังไงสามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับนี่ นะครับยังไงวันนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับรอชมคลิปต่อไปว่าจะเป็นอะไรนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม